ทำอะไรอ่ะ
มีอะไรไหม
เรื่อง
เอารางวัลใครทางด้านโน้น
อย่าเพิ่งดึง
อะไรกราบ
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
อะไรจ๊ะ
พูดคุยกันดีๆก็ได้
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ ทำอะไรผิดอ่ะพี่ทำอะไรผิดกราบ เฮ้ย
ชวนซะแล้ว
นี่ไม่ใครเนี่ย
กูมองหน้า แสดงว่าจะไม่รู้จักกูสิท่า
ไม่รู้หรอก
ไอ้น้องจะบอกให้เอาบุญด้วย
ตายแล้ว
กูเนี่ยเว้ยขุนเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรแค่ขุนเดี๋ยวกูเม็ดแย่เข้าไปก่อนเฮ้ย
จะบ้าไม่ใช่ขุนหมากรุก
อะไร
ลักษณะจากการพูดการแต่งตัวแล้วแสดงว่ามึงสองคนนี่มาจากบ้านนอกใช่ไหม
นี่รู้ได้ไง
เอ้าก็ดูดิขี้โคลนยังติดอยู่ที่ใบหูอยู่เลยอะ
โอ้โหขี้โคลนเต็มเลยใส่รองเท้าแตะแล้วมันดีดครับ
กวนตีนเหรอ เฮ้ยน้อง
กวนตีน
กูอยากจะคุยกับมึงว่ะรูปร่างมึงมีสกุลลุนชาติ
นี่ว่าผมอะเกรงใจเกงด้วย หางกระแตเนี่ยหางกระแต
มึงซื้อ น่ารักเหลือเกินเฮ้ย ไอ้รูปหล่อมันนี่ อยากคุยด้วยว่ะ
ครับ
ไม่ใช่มึง มั่นใจเหรอ
ไม่มันเท่าไหร่
อะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแผนครับ
ชื่อแผนเหรอ
ครับ
เป็นเด็กบ้านนอกที่เราอ่ะ
ก็เพิ่งย้ายมาจากบ้านนอกครับ
<laughs> รูปร่างกำยำล่ำสันดีเว้ยเฮ้ยเอางี้ไม่มีอะไรทำมาต่อยมวยเล่นกูไหม
กล้าต่อยเปล่า
ต่อยเปล่า ต่อยมวยเปล่า
ต่อยเป้าต่อยเป้า
โหไม่ได้ดูตัวเลยตัวเท่าลูกหมา
เอาเลยพี่ มันไม่กล้าหรอกพี่
เอาเปล่า
ชวนต่อยมวยไม่ว่าหรอก
ทำไมอ่ะ
ปากเหม็นเลย
อย่าไปว่าเขา
ปากดีอ่ะ ไอ้น้องเล่นลิ้นกับพี่เหรอ
ลองดู
นะ
ลองดู
ต่อยมวยไหม
อะไรนะ
ไปต่อยมวยเล่นกับกูเปล่า
คิดถึงกลิ่นโคลนสาบควาย นะแถวบ้านเรานะ
ปากดี
กลิ่นมันทำให้เรานึกถึงได้อะ
ไปต่อยมวยเล่นกับพี่สักยกมา
ไม่ดีหรอกครับพี่พอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาจากบ้านนอกแล้วเรื่องแบบนี้นะผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว
เฮ้ยกูอยากมีเรื่องว่ะ
พี่แผน
อย่าเลยครับพี่ผมไม่สู้ครับ
สู้เปล่า
ไม่สู้ครับ
ทำไมมึงไม่สู้วะ
ไม่กล้าหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
แสนวี ตายแล้วหยุดอันนี้นะทำไมเนี่ย
ต้องนี้ดิพี่
เฮ้ย
ต่อยซะปากแตกเลย
ทำไมถึงไม่สู้เขา
อะไรมึง
ใจเย็น ใจเย็น
เป็นไร ไอ้น้องเอ้ย
แน่ใจ แล้วกูกล้านะกูโดน
ตัวใหญ่ซะเปล่า
พี่แผน
แต่ใจอย่างก็มด ในเมื่อไม่กล้าต่อยกูนี่มีดฟันหน้าหล่อๆของกูสักแผลกูให้แผลละ500
เอาเลยพี่ให้ผมฟันเปล่าฟรีไม่คิดตังค์ด้วย
ไม่ได้ท้ามึง เอาสิหยิบดิ
อย่าเลยครับพี่
หยิบเลยฟันหน้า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 เลย
กล้าหรือเปล่าโธ่
เอาเปล่า
ครับ
ไอ้ที่เหม็นเนี่ยฟันหน้า
พี่ไปพูดไกลๆก็ได้
อยากคุยกับมึง หยิบดาบมาฟันหน้าพี่สักแผลหนึ่ง
อย่าเลยครับพี่
เฮ้ย
ใช้มีดใช้ไม้มือเปล่าผมยังไม่กล้าเลย
กูอยากเห็นเลือดอ่ะกูอยากเห็นเลือดอ่ะอยากมีเรื่องอ่ะเอาไหม
สารวี
อย่าเลยดีกว่าครับพี่
ไม่กล้าเหรอปะโถไอ้ป๊อตเอ้ย
ครับ
หยุด
โดนอีกแล้ว ต้องเงี้ย
พี่แผน
มันป๊อต
เพื่ออะไร ถือทำไม
มีพระดีทำไมไม่
ทำไมใจสอบแบบนี้นั่นน่ะสิ
เอามาคล้องวะ
พระองค์ไหน
เนี่ยองค์เนี่ย
ยอมสู้
องค์ไหน
พี่แผน
พระประธาน
ทำไมพี่ถึงไม่สู้เขา
อย่าไปยุ่งฉันจะคุณ
ให้เขารังแกอยู่ฝ่ายเดียวได้ยังไงยอมได้ยังไงเนี่ยฮะ
พี่อยากรู้เรื่อง
ดาบ
หุบปากไอ้เลว
ทำท่าเหมือนชอบ เหมือนตะแกมากเลยมึงอะ
จบจบ
พี่แผน
อังกา
พี่ฟังฉันนะ
ฟัง
นั่นแหละสมควร เป็นไงล่ะ
วันส้นตีนมากไปหน่อยไงมึงอะ
เล่นพ่อเขาแล้ว พี่แผน ถ้าพี่ไม่สู้เขา พี่ก็เอากระโปรงฉันไปนุ่งแล้วเอากางเกงพี่มาให้ฉันฉันจะสู้กับมันเอง
เอาสิ ถอดมาเลย
ลามกจริงเลย มากูถอดเอง
ลาแล้วจ้ะแม่
เลว
พร้อมเสมอนะ
เลือกด้วย
ไปคลายเสลดดีกว่ามีความสุขกว่า
สู้เขาสิพี่แผน
อากาศจะดูถูกพี่ขนาดนี้เลยเหรอ ก็ได้ ถ้าหากว่าอังกาบ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่พังอีกตัว
ดูถูกพี่ขนาดนี้ วันนี้พี่จะสู้ให้อากาศเห็นศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของพี่เอง
พี่แผน
กลับจ้า
ขอแรงๆ
อะไรกัน เฮ้ย มึงแน่เหรอ เข้ามาเลย
พี่แผนระวังตัวด้วย
เอาครับ
พี่แผนสู้เขานะ
เอาครับทีมตกหรือเปล่า
เก่งจังเลย
เอ้า
มือว่าเสียงอะไร
เดี๋ยวแผลเราวีไม่ได้เล้าไก่แล้ว
เล้าไก่แล้วเหรอ
เอ้า
ว้าย
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยว
ไก่แตกเลยดูดิ
เขาไม่ใช่ล้าวไก่
นั่นน่ะสิโอ้ย
หมดเลยหมดเลยหมด
โอ้โห มีไก่เต็มเลยว่ะกิน
เฮ้ยปัดปัดปัดหน่อย
โอ้โห
เหม็นน่ะ
หมดเลย
ปุ๋ยพา ห่อ
แต่ละ ขี้ไก่
หุย
ฮาโฮ
โอ
หิวสารวีขี้ไก่
เ
มาแล้วครับพญา
หุย
โฮหิวสารวีขี้ไก่
หมดเลย หุย
ฮาโฮ
โอ
หิวสารวีขี้ไก่เหม็นน่ะ
เฮสลาวีขี้ไก่ หุยฮาโอ
โฮ หิวสารวีขี้ไก่
สลาวีขี้ไก่
อุ้ย
หุยฮาโอ
ฮาโฮ หิวสารวีขี้ไก่
สลาวี ไปหุยฮาโอสลาวีขี้ไก่หุยฮาโอสลาวีขี้ไก่หุยฮาโอสลาวีขี้ไก่หุยฮาโอ
เหม็นน่ะ โฮ ไม่บอกก่อนเรา
สลาวีขี้ไก่
หมาว่าใหญ่ยังไม่รู้อ่ะ
ไงมึง
ทุกคนอยู่ในความสงบ บัดนี้เจ้าของเล้าไก่มาแล้ว
อะไรกันเนี่ยฮะ
มอลลี่
อะไรกัน ที่ฉันกำลังจะหลับจะนอน คนอะไรเต็มบ้านไปหมด ฮะ อ้าว
เอ้า ออกพยาเดชา
แสนอาวี ไม่เจอท่านนานไอ้ทำไมขี้ไก่เต็มหัวเลยเนี่ย จะกินไข่ไก่ก็ไม่บอก
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันจะทอดไข่เจียวให้แต่ไม่ต้องไปเอาเองเลย
หยุดเลย หยุดเลย
จะทำไมฮะ
ซ้ำเติมเหรอ
เด็กฉันเพิ่งออกมาแล้วฉันจะรู้ไหมมันเรื่องอะไรกัน
เอ้าพี่อยากจะรู้จะบอกให้ แต่เราอยากจะรู้ว่าไอ้สองคนนั้นน่ะเป็นลูกเต้าเหล่าใครกัน
เนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อ เป็นลูกชายบุญธรรมของฉันเอง
ลูกชายท่านอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เราก็เพิ่งรู้ ว่าท่านเนี่ยได้สอนให้ลูกชายเป็นอันธพาลเป็นนักเลงหัวไม้
อันธพาลอะไร
ทำอะไรไม่เกรงใจคนอื่นอย่างนั้นเหรอ
ท่านมาพูดว่าแบบนี้ โดยที่ไม่มีเหตุผล
ท่านรู้ได้ไงไอ้สองคนนั้น มันถีบเราลงไปในเล้าไก่ เราเข้ามาตักเตือนมันพอเห็นว่ามันคุยอยู่กับนางข้าหลวงอังกาบเห็นว่าไม่เหมาะไม่สม แต่มันกลับไม่ฟังเรา และถีบเราเข้าไปในเล้าไก่ ท่านจำไว้ดีนะอพยาเดชา ถ้าเรื่องนี้ท่านไม่จัดการให้กับเราแล้วก็เราจะนำความเรื่องนี้กราบทูลต่อพระเจ้าเสือไทยไอ้สองคนนี้มันต้องสิ้นลมหายใจอย่างแน่นอน
ท่านลืมไปไหมหรือเปล่า นี่บ้านฉัน ฉันเป็นเจ้าของบ้าน จะทำอะไรก็ให้เกรงใจฉันบ้าง ไม่ใช่ว่าเห็นฉันเป็นหัวหลักหัวตอ
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นจัดการสิ
ได้ พวกนางขนมมาทำอะไรกัน มาทำอะไร
หลวงมนทาจ้ะ ใช่จ้ะ
อยู่ที่นี่เหรอ
คิดถึง
เมื่อก่อนร้อยวันพันปีก็ไม่เห็นมา ฉันรู้นะ ว่าพอมีหนุ่มๆมาปั๊บ ก็มากันไม่เว้นแต่ละวัน เพราะฉะนั้น เธอทั้งหมดคือต้นเหตุ กลับกันไปเสียเดี๋ยวนี้เลย ถ้าฉันไม่เรียก อย่าเสลอมาที่นี่อีกไป
จ้าไปจ้า ลาละจ้า
กราบ กราบเถอะกราบ ไปแล้ว
ไม่ไปซะ
จัดการได้ด้วยรอแล้ว
แผน จะรับพ่อไปลูก
ได้ครับพ่อ
ไปขอโทษแสงเราวีเขา
พ่อ
เออ
ไม่ดีเลยครับคุณพ่อ
พ่อครับแต่ว่าแผนไม่ผิดนะครับพ่อ
ไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ใครไม่รู้บ้านเคยแล้วพ่อ
เองหยุดไปเลย
ได้ครับพ่อได้ สวัสดีครับพี่แสน
สวัสดี มาใหม่อ่ะ
เออ
มาใหม่หรือ
พอดีว่าจะมาขอโทษพี่อะครับ
ขอโทษพี่เหรอ ขอโทษพี่เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไร
เรื่อง
กูถามว่าเรื่องอะไร
เรื่อง
เรื่องอะไรเล่า
เรื่องที่เขาถีบพี่ลงไปเล้าไก่อะครับ
กูรู้แล้ว เออ ยกโทษให้ ไปซะ ไป ไปดิกูบอกให้ไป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 
เอา ออกมาเดี๋ยวหมากัด
ปากดีจังวะ
พี่
อะไร
โทษครับ
อะไรอะ
พี่ไก่ครับ
พี่ไก่
ติดปากเลย
เนี่ย
หมดธุระแล้ว
อะไร
เชิญกลับนะ
ยังไม่หมด
ทำไมจะไม่หมด
ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ใคร
รูปร่างเหมือนลิงหัวขล้มอ่ะ เรียกมา
ไอ้พง
ไอ้พ่อ
ไปขอโทษเขา
พ่อ
อะไร
จะดีเหรอครับ
ไปขอโทษเขา
มันจะดีเหรอครับคุณพ่อ
จะไม่ดีได้ไงไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่แต่ว่าผมไม่ผิดนะพ่อ
ไม่ผิดก็ต้องไป
พ่อแต่ชับปุยไม่ผิดนะพ่อ
ซับปุยเหรอ
ชับปุย
ไป เอาซับปุย
ชาลิวด้วยครับพ่อชาลิวชับปุยครับ
ขอเชิญคุณชาลีชปุย
ชาลิว
ชาลิวชปุย ถูกไหม
พ่อ
ไปขอโทษเขา
ทำไมพ่อต้องให้ผม เหนื่อย
เดี๋ยวให้เมสซี่เจรอดีกว่า
พี่สวัสดีครับ
เพราะเราไม่เข้าใจ กัน
เอาละครับ
จึงไม่มีฉัน และไม่มีเธอ
พี่สวัสดี
เพราะความงี่เง่าของเรานะ จึงไม่มีเธอและไม่มีฉัน
เพราะเรามันเจ้าอารมณ์เฮ้ย
อ้าว โอ๊ย
มีตรงไหน
อะไรของมึงเนี่ย
สะกิด
ใช้เลยสกิด
อ้าวผมเป็นนักฟุตบอลนะผมก็ต้องใช้ตีนเลยพี่
เฮ้ย ตามไป มาไหม
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอ้ พี่เพิ่งพี่อยู่นี่นานแล้วดิ
อุ้ยพี่อยู่มานานแล้วน้อง
พอดีว่าเพื่อนผมว่าไอ้
ไอ้แผนชื่ออะไรวะ
แผนน่ะ
ไอ้แผนเหรอ
ไอ้แผนมันเพิ่งเข้ามาไง
มันนอกไง
ไอ้แผนมันนอกไงมันไม่รู้จักพี่แหม
ไม่รู้จักพี่
มันเจอหน้าพี่ครั้งแรกมันต่อยเลย นิสัยหมา คนอย่างมึงเนี่ย
มันต่
มึงหัดนับถือคนหนึ่งแล้วมั้ง
อยแรงด้วย
ไม่ควาย นะ คนอย่างมันอ่ะพี่ไม่เคยเคารพนับถือใคร
นั่นเนี่ย
แล้วมันจะไปเจริญได้ยังไง จิตหาย
ไม่ดีนะ
มึงคนอย่างมึงเนี่ยนะอย่าให้กูเจออีกนะแม่งเอ้ย หายเคารพพี่เขามั่งดิไอ้หน้าสุดตีน พี่
ฮะ
เป็นผมนะเจอหน้าพี่ผมไม่ต่อยหรอก
อย่าไปต่อยเลย
ผมมีมีดนะแทงไปใส่แตก
ไป
เสร็จแล้ว
ขอเชิญ อาปุย อ่ะ ถ้าในเมื่อเด็กๆมันขอโทษแล้วก็อย่าไปถือสาหาความ
ขอบใจ
ยุติซะ
พูดมั่นเลย
เรายุติก็ได้ ขอบใจที่ท่านยังมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ นี่ดีนะว่าเป็นลูกชายของท่านนะ ถ้าเป็นคนอื่น คงไม่ได้มานั่งเสนอหน้าอย่างนี้หรอก เอาไว้โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมใหม่แล้วกันออกยาเดชา
เชิญ เบล เขาเรียกไปตบ
เอาอะไร
ตบมึง
แล้วรอแป๊บ ขอบครับ เพิ่งมาเหรอครับ
เรากำลังดูการแสดงมึงอยู่
กูก็ถามเขาดูนะกูรักเขา
เขาเห็นนั่งเห็นนานแล้ว
ครับผม น่ารัก
เขาเห็นเล่นดีไงก็เลยอยากดูก่อน
ให้เขาดูไปก่อน เดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่นะ
เรานี่หมดตัวแล้ว
เฮ้ย ไอ้น้อง ตีหนักดีเลย ที่มึงทำไว้กับกูครั้งเนี้ย
ไก่
กูจะถือว่าเจ้ากันแล้วกัน แต่ถ้าครั้งหน้ากูเจอมึงสองคนอีกแล้วแล้วก็ กลัวมึงตายแน่
โอ้โห พี่เกาหน้าทำไมครับ
จะบ้าหาได้อยู่นี่
นั่นแหละ
ตีกู
ไปเถอะไอ้หน้าส้นตีน
กลับบ้าน
หมดอย่างเงี้ยผมไม่ได้
พอรู้นะลูก ว่าเจ้าไม่ใช่คนผิดแต่การที่พ่อเนี่ย
ครับพ่อ
ให้เจ้าขอโทษเข้าไป
ทำไมอะพ่อ
ก็เพราะว่าคนอย่างแสนดาวีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมคน
อ๋อปุยเข้าใจแล้ว
และจำไว้นะลูกนะ ว่าบุคคลภายในเมืองที่ไม่น่าจะคบค้าสมาคมมากที่สุด นั่นคือแสนดาวี
ได้ครับพ่อ
อย่าเชื่อเลยครับ
เอาไว้วันหน้าถ้าหากว่าแผนน่ะ เจอแสนดาวีที่ไหนแผนน่ะจะตีตัวออกห่างแล้วกันครับพ่อ
ดีแล้วลูก
ไปก่อนครับ พ่อพญาตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้แผนสังเกตดูคนในเมืองไม่ว่าผู้หญิงว่าผู้ชายเนี่ยเขาแต่งชุดสวยๆงามๆจูงลูกจูงหลานเดินเข้าไปในเมืองทางด้านนู้นนะครับเขาจัดงานอะไรหรือเปล่า
ทำไมล่ะลูก อ๋อ วันนี้เนี่ยเป็นวันเพ็ญเดือน12ภายในเมืองเขาเลยจัดงานลอยกระทงกันนะลูก
งานลอยกระทงเหรอครับ
อย่าบอกนะว่าที่บ้านนอกไม่มี
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีหรอกครับ
บ้านเรา
แสดงว่านานๆสักครั้งจะจัดสักทีเข้ามาเดี๋ยวลูกพูดอย่างนี้
ไม่มี
แผนอยากจะรู้ว่าเขาจัดงานใหญ่แค่ไหนครับแผนขอไปเที่ยวได้หรือเปล่าครับพ่อพญา
แน่ แสดงว่าเจ้าอยากจะไปเที่ยวคืนนี้
ครับพ่อ
ได้สิลูกแต่อย่ากลับไม่ค่ำนะ
ครับไปขอพ่อได้แล้วไปเที่ยวกัน
ไปเดี๋ยวมีคนละเล่มนะ มีคนละเล่มเจอเสร็จแล้วมีในงานแทงง่ายไส้แตกเลย
เฮ้ย ไม่ได้ งานนี้นะเขาไม่ให้คนที่นำอาวุธเข้าไป พระองค์ท่านกำชับ ว่าถ้าเกิดว่าใครเอามีดสักเล่มเข็มสักอันเข้าไปดีภายในงานแล้วก็ไปมีเรื่องกัน ถูกจับได้มีโทษถึงประหารชีวิตเชียว เพราะฉะนั้น
พงเสือไทยเหรอครับ
ไปเปล่าๆพระองค์ท่านเสือไทยกำชับเอาไว้
พ่อไม่ต้องห่วงนะแผนจะไม่ก่อเรื่องเลยครับพ่อแผนไปเที่ยวอย่างเดียวไป
ดีลูก
รีบไม่ต้องเอาไป
พอจะรอที่นี่นะรีบไปรีบกลับมาอย่าให้มันดึกมาก ผู้ชายคนเดียวก็อย่างเงี้ย
ชมการแสดงกันต่อ